สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวใหญ่นะครับ ที่กองทัพอิสราเอลได้เปิดฉากถล่มโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของกองทัพอิหร่านในประเทศอิหร่านชุดใหญ่นะครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมามาจนถึงช่วงกลางวันเลยนะพี่น้องที่มีความเสียหายเกิดขึ้นในพื้นที่โรงงานนิวเคลียร์ของประเทศอิหร่านนะครับ ที่มีการระเบิดอย่างรุนแรงที่โรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านหลายแห่งด้วยกันนะครับรายงานเบื้องต้นกองทัพอิสราเอลระบุว่าโจมตีไปอย่างน้อย ห้า ครั้งนะครับ แต่คาดว่าน่าจะมากกว่านั้น และน่าจะมีรายงานความเสียหายมาเห็นเพิ่มเติม ส่วนอิหร่านเองก็ประกาศลั่นว่าจะโจมตีตอบโต้สวนกลับอิสราเอลอย่างสาสมและอิสราเอลจะได้รับการตอบโต้อย่างเจ็บปวดนะครับ ตามที่ผู้นำของอิหร่านนายอาลีคาเมเนอีกล่าวไว้นะครับพี่น้องเหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกองทัพอิหร่านนะครับพี่น้องที่เหมือนจะเป็นข่าวใหญ่มากๆในตอนนี้นะครับ จนทำให้ราคาทองคำพุ่งไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้แล้วนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้ส่งเครื่องบินรบเทพเปิดฉากโจมตีถล่มโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับ ที่ก่อนหน้านี้มีความตึงเครียดมาอย่างยาวนานที่อิหร่านก็ยืนยันเองว่าจะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ให้ได้นะครับ แต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่ยอมให้อิหร่านทำเช่นนั้น ให้สหรัฐไปเกลี้ยกล่อมแล้วเจรจาแล้วเจรจาอีกก็ไม่ได้ผลนะครับ สุดท้ายก็ทำให้กองทัพอิสราเอลเปิดฉากโจมตีทางอากาศใส่โรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านจะทำให้เสียหายยับเยินไปหลายจุดด้วยกันนะครับ และข่าวระบุเพิ่มเติมว่าสามารถปลิดชีพผู้นำทางทหารของกองทัพอิหร่านได้หลายคนนะครับ ที่เป็นผู้นำระดับสูงด้วยทั้งผู้นำของกองกำลัง IRGC นะครับ อย่างนายพลฮอสเซนซาลามีก็ตกเป็นเป้าหมายในการสังหารของกองทัพอากาศอิสราเอลในครั้งนี้ รวมถึงผู้บัญชาการทางทหารอีกหลายคนนะครับของกองทัพอิหร่านที่ต้องชะตาขาดถูกกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีจนทำให้ดับสยองคาตึกไปนะครับ ตามที่สำนักข่าวของอิหร่านก็รายงานเหมือนกันนะครับพี่น้องว่าพวกเขาได้เสียชีวิตจากการโจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลจริงๆ ที่งานนี้ทำให้กองทัพอิหร่านสูญเสียทั้งโรงงานนิวเคลียร์และผู้นำทางทหารระดับสูงของอิหร่านหลายคนนะครับ ตามที่สำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานไว้ว่ากองทัพอิสราเอลเปิดฉากโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของกองทัพอิหร่านในประเทศอิหร่านหลายแห่ง และตำแหน่งทางทหารที่สำคัญของกองทัพอิหร่านก็ถูกทำลายเสียหายยับเยินในครั้งนี้ ซึ่งกองทัพอิสราเอลยืนยันว่าได้เริ่มปฏิบัติการทางอากาศครั้งใหญ่ โดยมีการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานนิวเคลียร์และทรัพย์สินทางทหารของอิหร่านหลายจุด ซึ่งการโจมตีครั้งนี้มีรหัสชื่อว่าความแข็งแกร่งของสิงโต เกิดขึ้นท่ามกลางคำเตือนด้านข่าวกรองว่าอิหร่านมียูเรเนียมเสริมสมรรถนะเพียงพอที่จะผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้หลายรายการภายในไม่กี่วัน จึงนำมาสู่การที่กองทัพอากาศอิสราเอลบินมาอย่างไกลเลยนะครับ มาโจมตีใส่พื้นที่โรงงานนิวเคลียร์ของประเทศอิหร่านและตำแหน่งทางทหารที่สำคัญของประเทศอิหร่าน หลายสิบแห่งเลยนะครับ ข่าวรายงานต่อมาที่มีการโจมตีจากน้ำมือของระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านจนทำให้เสียหายยับเยิน มีภาพความเสียหายเกิดขึ้นหลายภาพเหลือเกินนะครับ แอดมินก็พยายามรวบรวมมาให้ดูนะครับ ว่ากองทัพอิสราเอลเขาของจริงนะครับ โจมตีใส่พื้นที่โรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านจริงๆนะครับจนทำให้เกิดประกายไฟและควันพวยพุ่งไปทั่วเมืองหลายเมืองของอิหร่านที่มีโรงงานนิวเคลียร์ตั้งอยู่นะครับพี่น้องเป็นเป้าหมายในการโจมตีในครั้งนี้ ในขณะที่ผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอี ผู้นำสูงสุดของอิหร่านประกาศลั่นว่าจะตอบโต้อิสราเอลอย่างหนักหน่วงและสาสมและเจ็บปวดนะครับจากการที่กองทัพอิสราเอลโจมตีอิหร่านในครั้งนี้ ซึ่งแหล่งข่าวต่างประเทศก็ระบุเพิ่มเติมว่าอิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีอิหร่านอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ โดยได้โจมตีโครงการนิวเคลียร์และผู้นำระดับสูงของอิหร่าน ซึ่งนายกรัฐมนตรีเบนจามิน netanyahu ของอิสราเอลกล่าวว่าจะกินเวลานานหลายวันในการโจมตีครั้งนี้ทำให้ตะวันออกกลางมีความไม่แน่นอนอีกครั้ง และมีความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามในภูมิภาค ขณะที่อิสราเอลก็เตรียมรับมือการตอบโต้ของอิหร่านเช่นกัน โดยมีรายงานผู้บัญชาการระดับสูงเสียชีวิตนะครับของกองทัพอิหร่านที่ชื่อพลเอกฮอสเซนซาลามีผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามของอิหร่านหรือกองกำลังโค้ดนะครับที่อยู่ในกลุ่มผู้เสียชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้ โดยเขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลและมีอำนาจมากที่สุดในประเทศ ซึ่งเป็นผู้นำของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม ควบคุมดูแลและการพัฒนาขีปนาวุธพิสัยไกลและปราบปรามผู้เห็นต่างในประเทศ โดย netanyahu ผู้นำอิสราเอลระบุว่าเป้าหมายการโจมตีครั้งนี้คือโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านที่ใช้ชื่อปฏิบัติการว่าการปฏิบัติการสิงโตแห่งอนาคต ก็เป็นชื่อที่แปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับพี่น้องที่โจมตีโรงงานเสริมสมรรถนะหลักของอิหร่านในเมืองนาตัน นักวิทยาศาสตร์ด้านนิวเคลียร์หรือ netanyahu ผู้นำอิสราเอลเรียกสิ่งที่เขาโจมตีในครั้งนี้ว่าหัวใจของโครงการขีปนาวุธพิสัยไกลของอิหร่าน ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับหลายฝ่ายก็พุ่งเป้าไปที่สหรัฐนะครับ แต่ทางสหรัฐเองก็ได้ออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือการให้ความช่วยเหลือใดๆจากสหรัฐนะครับ ที่ระบุว่าเมื่อคืนนี้อิสราเอลได้ดำเนินการต่อต้านต่ออิหร่าน เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโจมตีอิหร่าน และสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุดคือการปกป้องกองกำลังสหรัฐในภูมิภาคทางกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐกล่าวไว้นะครับ ซึ่งหลังจากที่อิสราเอลโจมตีอิหร่านแล้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยชุมชนชาวยิวในสหรัฐได้เรียกร้องให้เฝ้าระวังภัยคุกคามตอบโต้ที่อาจเกิดขึ้น ที่ผู้นำสูงสุดอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีนะครับได้ออกมาประกาศลั่นว่าจะประกาศตอบโต้อิสราเอลอย่างหนักหน่วงและสาสมและเจ็บปวดนะครับพี่น้องหลังจากที่เขาต้องสูญเสียโรงงานนิวเคลียร์ของเขานะครับที่ใช้เวลาผลิตเป็นเวลานานพอสมควรนะครับพี่น้องและยังมีธาตุยูเรเนียมอยู่ในนั้นอีกแต่อิสราเอล เปิดปฏิบัติการถล่มแบบนี้ทำให้ผู้นำสูงสุดของอิหร่านนั้นโกรธเป็นอย่างมากนะครับได้ออกมาประกาศลั่นว่าจะโจมตีตอบโต้อิสราเอลอย่างหนักหน่วงและสาสมและเจ็บปวดนะครับพี่น้องที่เขานั้นต้องสูญเสียผู้นำทางทหารระดับสูงสุดเลยนะครับอย่างฮุสเซนซาลามีนะครับและอีกหลายคนที่เขาต้องสูญเสียจากการโจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลในการโจมตีในครั้งนี้นะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าโจมตีในเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นไปห้าล้านลอกแล้วนะครับพี่น้องละลอกละหลายลูกด้วยกันที่มีระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ยิงถล่มจากเครื่องบินรบเทพทั้ง เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า เอฟ สามสิบห้า นะครับถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านจนทำให้เสียหายยับเยินควันฟุ้งกระจายปลิดชีพผู้นำระดับสูงทำลายโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านได้อย่างวอดวายเสียหายยับเยินนะครับและผู้ว่าการโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านเองก็ได้ออกมาประกาศด้วยนะครับและยอมรับด้วยว่ามีความเสียหายอย่างหนักมากจริงๆบริเวณโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านที่ถูกกองทัพอิสราเอลเปิดฉากโจมตีนะครับซึ่ง netanyahu ผู้นำอิสราเอลบอกว่าการโจมตีครั้งนี้จะกินเวลาหลายวันด้วยนะครับคาดว่าน่าจะมีความเสียหายมากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับพี่น้องและคาดว่าอิหร่านก็คงจะตอบโต้กองทัพอิสราเอลอีกไม่นานนี้ด้วยแน่นอนนะครับตอนนี้ก็ทำให้ราคาทองทั่วโลกพุ่งอีกแล้วนะครับที่เกิดสงครามในภูมิภาคแบบนี้นะครับคาดว่าจะมีการตอบโต้จากอิหร่านอีกไม่นานนี้ด้วยนะครับพี่น้องที่อิสราเอลจะรับมือได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสายดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ